สวัสดีครับทุกท่าน กระผมพันตำรวจโทกันวงมณี สารวัตรงานเทคนิค ฝ่ายอำนวยการ แปด กองบังคับการอำนวยการกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน ขออนุญาตนำเสนอการใช้ Gis ในการปฏิบัติงานของตำรวจตระเวนชายแดน โดยใช้ Google Earth ร่วมกับ Quantum Gis ซึ่งสิ่งที่จะนำเสนอเป็นเพียงตัวอย่างเล็กน้อย เพื่อให้เกิดแนวคิดในการประยุกต์ใช้ระบบภูมิสารสนเทศ ให้เกิดประโยชน์ในการทำงานของหน่วย ตัวอย่างแรก การวิเคราะห์พื้นที่ปฏิบัติการด้วยฟังก์ชัน ViewShade และโปรไฟล์ความสูง โดยจะวิเคราะห์พื้นที่จุดบอด หรือจุดอับสายตา และใช้เครื่องมือโปรไฟล์ความสูงเพื่อวิเคราะห์พื้นที่โดยละเอียด เริ่มจากสถานการณ์สมมุติของเราคือ ต้องการตรวจสอบพื้นที่จุดบอด หรือจุดอับสายตาของฐานปฏิบัติการเขาปลาน้อย ร้อย ตชดหนึ่งสามหก อำเภอไทรโยค จังหวัดกาญจนบุรี โดยเมื่อคลิกที่จุดที่ตั้งฐานปฏิบัติการดังกล่าว จะพบว่ามีร้อยตำรวจโทเสรี ทองดี เป็นผบ.หน่วย กำลังพล สิบสอง นาย มีพิกัดอยู่ที่ สี่สิบเจ็ด พี เอ็ม อาร์ สี่แปดเจ็ดเจ็ดศูนย์เก้า พร้อมทั้งแสดงภาพผบ.หน่วยและสภาพภูมิประเทศโดยรอบ เมื่อต้องการทราบจุดอับสายตา สามารถใช้เครื่องมือ ViewShade หรือแสดงวิสัยทัศน์การมอง โดยสังเกตพื้นที่สีเขียว ซึ่งจะเป็นพื้นที่ตรวจการได้ด้วยสายตาจากจุดดังกล่าว จะเห็นได้ว่าถึงแม้ฐานนี้จะสามารถตรวจการภูมิประเทศโดยรอบตัวเอง และเห็นพันรอสิบเจ็ด ซึ่งเป็นฐานพม่าได้ แต่ก็มีวิสัยทัศน์ที่ค่อนข้างจำกัด โดยเฉพาะรอบบริเวณตัวฐานปฏิบัติการเอง โดยถ้าใช้เครื่องมือวงกลมวัดระยะโดยประมาณ จะเห็นได้ว่าสามารถตรวจการโดยรอบตัวเองได้เพียง เจ็ดสิบ เมตรเท่านั้น และถ้าต้องการตรวจสอบว่ามีจุดที่ตั้งอื่นที่เหมาะสมกว่าหรือไม่ ก็สามารถใช้เครื่องมือวงกลมวิเคราะห์พื้นที่โดยรอบในรัศมีประมาณ สองร้อยห้าสิบ เมตร จากนั้นจึงใช้เครื่องมือโปรไฟล์ความสูง ก็จะทำให้ทราบว่าจุดดังกล่าวเป็นจุดที่สูงที่สุดแล้ว การเพิ่มมาตรการระวังป้องกันโดยการวางลวดสะดุดพลุสัญญาณต่างๆในพื้นที่จุดบอด จึงน่าจะเป็นวิธีการหนึ่งที่ช่วยได้ ตัวอย่างที่สอง การตรวจสอบภาพถ่ายดาวเทียมย้อนหลังด้วย Historical Imagery เช่น เมื่อเราต้องการตรวจสอบการบุกรุกพื้นที่เขตอุทยานไทรโยคของบ้านนายกอว่าสร้างขึ้นเมื่อใด ก่อนมีการประกาศเขตอุทยานเมื่อปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า หรือพศสองพันห้าร้อยสิบสอง สามารถทำได้โดยการเลือกเครื่องมือภาพถ่ายดาวเทียมย้อนหลัง จากนั้นจึงเลือกย้อนกลับไปยังวันเวลาที่ Google Earth ได้เคยบันทึกภาพถ่ายดาวเทียมไว้ ซึ่งจะเห็นได้ว่าเมื่อย้อนกลับไปเมื่อปีคศ องพันสิบสี่ หรือปี พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ยังไม่มีบ้านนายก ซึ่งมีหลังคาสีแดงอยู่ จึงสรุปได้ว่านายกบุกรุกพื้นที่อุทยานจริงระหว่างปี คศ สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบหก หรือ พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ ตัวอย่างสุดท้ายคือการวิเคราะห์หมู่บ้านเป้าหมาย โดยการนำข้อมูลหมู่บ้านทั่วประเทศจากกรมการปกครอง มาวิเคราะห์หาหมู่บ้านเป้าหมาย สาม กลุ่ม กลุ่มแรกคือหมู่บ้านที่อยู่ในระยะ ห้า กิโลเมตรจากแนวชายแดน ก็จะเริ่มด้วยการสร้างกันชนหรือ buffer ระยะทาง ห้า กิโลเมตร จากนั้นจึงนำมาวิเคราะห์ด้วยเครื่องมือตรวจสอบการซ้อนทับหรือ Intersect Tool ก็จะเห็นหมู่บ้านที่อยู่ในโซนดังกล่าว ถูกเลือกเป็นจุดสีเหลือง จากนั้นจึงบันทึกเก็บไว้เป็นหมู่บ้านเป้าหมายกลุ่มแรก เมื่อได้หมู่บ้านเป้าหมายกลุ่มแรกแล้ว ก็จะสร้างกันชนระยะ ห้าถึงสิบ กิโลเมตร เพื่อหาหมู่บ้านเป้าหมายในกลุ่มที่สอง และจะนำมาวิเคราะห์ตรวจสอบการซ้อนทับด้วยวิธีการเดียวกัน ก็จะได้หมู่บ้านเป้าหมายกลุ่มที่สอง ส่วนหมู่บ้านกลุ่มสุดท้าย คือหมู่บ้านที่อยู่ห่างจากแนวชายแดนตั้งแต่ สิบ กิโลเมตรขึ้นไป ก็จะสามารถทราบได้ โดยการเลือกหมู่บ้านที่ไม่ได้อยู่ในสองกลุ่มแรก ด้วยเครื่องมือเลือกตรงกันข้ามหรือ Invert Selection นั่นเอง